เก็บตกให้ดูแล้วกันนะครับผู้ชมครับ ผมว่าราคาสี่ตัว สามหมื่น บาทนี้ก็ พอฟัดพอเหวี่ยงเลยนะครับผู้ชมครับ ต้องเข้าใจนะ ราคาวัวช่วงนี้ถูกนะครับคุณอา รู้ไหมว่าวัวถูกนี่
รู้
<laughs>
แต่ก็เลี้ยงไว้ว่ารอเอาเอามูล
ทำไมถึงว่ารอเอามูลครับ
ได้ไว้ เพราะว่าเลี้ยงไว้จะได้เอาขี้มันไปใส่นาใส่สวนพริกเวลาเราปลูกพริก
อ๋อ ครับผม แสดงว่า
ประหยัดต้นทุน
เราเนี่ยไม่ได้มองที่ราคาเท่าไหร่เนาะ
ใช่
เรามองที่ขี้วัวที่ว่าที่ว่าจะเอาไปใส่ต้นพริกเนาะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ถึงจังหวะที่เราจะต้องปลูกพริก
ปลูกพริก
และไม่มีคนดู
ไม่มีคนดู
อ๋อ ครับผม ก็เลยจำเป็นต้องขาย
จำเป็นต้องขายจำหน่ายเอาไว้เลยเอาไว้
น้ำมันยี่สิบบาทนะ หญ้ารถเข็นหนึ่งนะ
น้ำมันยี่สิบบาทไม่หมดนี่น้ำมันยังเหลืออยู่นี่
อ๋อ เฮ้ย มันเหลือเยอะ ใช้ได้เหมือนกันนะ
เหลือเยอะใช่
เหลือถึงขอบนี้เลยนะ
น่ะที่ซื้อมา สองขวดน่ะขวดละยี่สิบก็เติมแค่ขวดเดียวขวดนั้นก็ยังแล้วก็เหลือนี่อีก
อ๋อ ก็แสดงว่าน้ำมัน
ประหยัด
ยี่สิบบาทนี่ได้เยอะเหมือนกัน
ได้เยอะ
หญ้าขนาดนี้ถ้าซื้อนี่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณอา
ยากขนาดนี้เหรอก็กระสอบแล้วถ้าเขาขายก็กระสอบละห้าสิบนี่ก็สี่กระสอบสองร้อยแล้ว
ครับผม อ๋อ แสดงว่าถ้าเราเหมือนกับเราทำงานเนาะ วันนี้เราหาเงินได้สองร้อยบาทเนาะ
ใช่
เป็นหญ้าให้วัวเนาะ แล้วก็ลงทุนแค่ยี่สิบบาทเนาะ
ยี่สิบบาท
ก็ได้กำไรร้อยแปดสิบบาท
แต่ก็เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมากแต่ก็สู้
อ๋อ อันนี้คือวัวของคุณอาทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่เก้าตัว
เริ่มต้นนี่เลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับนี่
สายพันธุ์ไทยอะค่ะ
วัวพื้นบ้านนะ
วัวพื้นบ้านแล้วก็เอาพันธุ์มาผสม
ครับผม
ขยายพันธุ์
ตอนที่เริ่มเลี้ยงนี่ราคาเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ตอนนั้นดีอยู่ค่ะตัวหนึ่งก็สามหมื่น ซื้อมา เดี๋ยวนี้ก็ไม่เหลือ สี่ตัวยังไม่ได้สามหมื่นเลย
อ๋อ ตอนนั้นเลี้ยงช่วงมีราคาเลยเนาะ
ใช่
ครับผม โอ้ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ
แต่นี่สวย
ครับผม
แต่เอาไว้
ก็คือเราเนี่ยเริ่มต้นเลี้ยงช่วงมีราคา แล้วได้ขายบ้างไหมครับช่วงนั้นต้องช่วงมีราคา
ได้ขายอยู่ค่ะได้ขายอยู่ค่ะ
กำไรไหมช่วงนั้น
กำไรอยู่ ซื้อมาหมื่นห้าแล้วก็ขายได้สองหมื่นเนี่ยแล้วก็ได้ลูกมันด้วยไง
อ๋อ
ขยายพันธุ์ต่อ
ครับผม
แต่ราคาตกมา สองสามปีแล้ว
แสดงว่าสองสามปีที่ผ่านมายังไม่ได้ขายเลย
แต่ก็สู้
โอ้โห
ยัง สู้เลี้ยงไว้
คิดว่าจะมีราคา
คิดว่าจะมีแต่ก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีสักที
ใช่แล้วตอนนี้ก็กำลัง ดูแลไม่ไหวแล้วเพราะว่าจะลงปลูกพริก
ครับผม
ไม่มีคนดู
อืม ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้ขายเหมือนคุณอาเหมือนกันนะ เพราะเขาคิดว่าเลี้ยงไว้ก่อนเผื่อมีราคา
เผื่อมีแต่ก็ไม่มี
ครับผม แต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่มีราคา พอไม่มีราคาก็เลยต้องขายทิ้งเนาะเพราะว่าเรามีภาระเนาะ
ใช่ ไม่ภาระความจำเป็น
ครับผม แล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับนี่
ดูแลไม่ไหว กินแต่หญ้าอย่างเดียวค่ะกับฟาง
ไม่เคยซื้ออะไรให้กินเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ ไม่เคยซื้ออะไรให้กิน
หญ้าธรรมชาติ
มันธรรมชาติ
แล้วก็ฟาง
ฟางอย่างเงี้ยแค่นั้น
อ๋อ
หัวอาหารไม่เคยเลี้ยง
ถ้าเกิดว่าซื้อหัวอาหารให้กินนี่คิดว่า
ไม่เอา
ครับทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณอา
ขาดทุน เอาก็มันมันไม่มีราคาเราซื้อให้เขากินแล้ว ก็ขาดทุนทุกวันก็ยังไม่มีราคาอยู่
อ๋อ ลงทุนวันหนึ่งกี่บาทครับคุณอา
ลงทุนอะไรไม่ลงทุนวัวซื้อหญ้าเหรอ
ค่าน้ำมันนะครับ
ค่าน้ำมัน น้ำมันครั้งละยี่สิบบาท ไม่เยอะ
เติมน้ำมันทีละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ไม่ได้เติมเยอะ
ตัดหมดก็เลิก
ตัดไม่ก็มันก็ได้พอกินพอดีอิ่ม แล้วก็กินฟางด้วย
อย่าบอกนะว่าไอ้รถเข็นนั้นคือน้ำมันยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทไม่หมด ไม่เชื่อ
จริงนะ
<laughs> น่ะก็ยังอยู่ในถังอยู่นั้น
เอามาดูนะผู้ชมครับน้ำมันยี่สิบบาทนะ หญ้ารถเข็นหนึ่งนะ
น้ำมันยี่สิบบาทไม่หมดนี่ น้ำมันยังเหลืออยู่นี่
อ๋อ เฮ้ยมันเหลือเยอะใช้ได้เหมือนกันนะเหลือถึงขอบนี้เลยนะ
เหลือเยอะใช่ น่ะ ที่ซื้อมา สองขวดน่ะขวดละยี่สิบก็เติมแค่ขวดเดียว ขวดนั้นก็ยังแล้วก็เหลือนี่อีก
อ๋อ ก็แสดงว่าน้ำมัน
ประหยัด
ยี่สิบบาทนี่ได้เยอะเหมือนกัน
ได้เยอะ
หญ้าขนาดนี้ถ้าซื้อนี่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณอา
ยากขนาดนี้เหรอก็กระสอบแล้วถ้าเขาขายก็กระสอบละห้าสิบนี่ก็สี่กระสอบสองร้อยแล้ว
ครับผม อ๋อแสดงว่าถ้าเราเหมือนกับเราทำงานเนาะวันนี้เราหาเงินได้สองร้อยบาทเนาะเป็นหญ้าให้วัวเนาะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ลงทุนแค่ยี่สิบบาทเนาะ
ยี่สิบบาท
ก็ได้กำไรร้อยแปดสิบบาท
แต่ก็เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมาก แต่ก็สู้
อ๋อ อันนี้คือ วัวที่คุณอาจะขายเนาะ มีทั้งหมดสี่ตัวเนาะ มีตัวเมียตัวเล็กตัวนี้นะครับผู้ชมครับแล้วก็แม่มันเนาะ แล้วก็ลูกของมันทางนู้นนะผู้ชมครับคุณอา สี่ตัวเท่าไหร่ครับ
สามหมื่น
สามหมื่น วัวสี่ตัวสามหมื่นเนาะ มีตัวใหญ่สองตัวนะผู้ชมครับตัวนั้นค่อนข้างที่จะสวยเลยเนาะ
ตอนนั้นสวยท้อง
อ๋อท้องเหรอ
ตอนนั้นท้อง
ไอตัวนั้นนะ
แต่นั้นไม่ได้ขาย
ขายตัวไหน
นี่ตัวนี้ขาย
อ๋อขายตัวนี้นะ อ๋อคือตัวนี้หนึ่งตัว
ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ขาวแล้วก็ลูกสองตัว
ตัวขาว ลูกตัวเมียสองตัว สี่เอ้ยสามหมื่นบาท ต่อรองได้ไหมครับ ลองโทรมาดูแล้วกันเนาะเบอร์คุณอาเบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกห้า หกหนึ่งแปดศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์หกห้าหกหนึ่งแปดศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
สาเหตุที่ขายเพราะอะไรครับคุณอา
จะปลูกพริก ดูแลไม่ไหว
อ๋อเลี้ยงคนเดียว
เลี้ยงคนเดียวเก้าตัว
โอ้โห เป็นผู้หญิงนะ ทำไมเลี้ยงได้ตั้งเก้าตัวคนเดียวครับคุณอา ใจสู้ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ใจสู้ ใจสู้ จะปลูกพริก
ตอนนี้คือเราจะปลูกพริก
ค่ะ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องขาย
ค่ะ
ทำไมถึงปลูกพริก
เพราะว่าพริกอ่ะ มันจะได้รายได้ได้รายได้เยอะ
อ๋อ คือถ้าเราปลูกพริกเสร็จแล้วนี่เราจะไม่มีเวลาดูวัวเลยอ๋อ
ใช่ไม่มีเวลาดูวัว
ครับผม ก็เลย
อยู่แต่คนแก่สองคน
อ๋อครับ ครับผม ก็เลยจำเป็นที่จะต้องขายเนาะ
จะต้องขายเอาไว้พอดูดูแลได้
ครับผม อันนี้เป็นวัวสายพันธุ์อะไรครับคุณอา
พันธุ์ไทย
น่าจะเป็นวัว
ค่ะ
ลูกผสมเนาะ
ลูกผสมพันธุ์
เพราะตัวนั้นก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะ ก็เก็บตกให้ดูแล้วกันนะครับผู้ชมครับ ผมว่าราคาสี่ตัว สามหมื่น บาทนี้ก็พอฟัดพอเหวี่ยงเลยนะครับผู้ชมครับ ต้องเข้าใจนะ ราคาวัวช่วงนี้ถูกนะครับคุณอา รู้ไหมว่าวัวถูกนี่
รู้
<laughs>
แต่ก็เลี้ยงไว้ว่ารอเอาเอามูล
ทำไมถึงว่ารอเอามูลครับ
ได้ไว้ เพราะว่าเลี้ยงไว้จะได้เอาขี้มันไปใส่นาใส่สวนพริกเวลาเราปลูกพริก
อ๋อ ครับผม แสดงว่า
ประหยัดต้นทุน
เราเนี่ยไม่ได้มองที่ราคาเท่าไหร่เนาะ
ใช่
เรามองที่ขี้วัวที่ว่าที่ว่าจะเอาไปใส่ต้นพริกเนาะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ถึงจังหวะที่เราจะต้องปลูกพริก
ปลูกพริก
และไม่มีคนดู
ไม่มีคนดู
อ๋อ ครับผม ก็เลยจำเป็นต้องขาย
จำเป็นต้องขายจำหน่ายเอาไว้เลยเอาไว้ จะเอาไว้นิดเดียว
เอา
ไม่เอาไว้เยอะ
เอาแค่เราพอดูได้เนาะ
พอดูได้
ครับผม ตัวนี้ถือว่าตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
นี่พันธุ์ใหญ่
อันนี้มีลูกแล้วยังครับนี่
มีแล้ว
ไหนลูกมันอยู่ไหนครับ
กี่ตัวเนี่ยไอตัวนี้ลูกมัน
อ๋อ ตัวขาวคือลูกมันใช่ไหม
ตัวขาวลูกมัน
ครับผม ตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีอุบัติเหตุวัวตายบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะอัวก็ไม่เป็นโรคไม่ lumpy skin ก็ไม่เคยเป็นกับเขาคอกอื่นตอนนั้นเขาจะตอนที่ระบาดคือเขาเป็นทุกคอกแต่คอกนี้ไม่เป็น เพราะว่าจะสุมไฟไว้ให้เขาทั้งกลางวันกลางคืนตลอด
อ๋อ สุมไฟไว้ทั้งกลางวันและกลางคืน
สุม ใช่ ช่วงที่ lumpy skin ระบาด
โอ้โห ใช้สูตรนี้เลยนะ
ใช่สูตรนี้
<laughs> แล้วกลางคืนไล่ยุงยังไงครับนี่
ก็สุมไฟค่ะ เดี๋ยวก็สุมแล้วสุมข้างในเลย
อ๋อ
แต่เขาก็ไม่เหยียบนะ เขาก็จะนอนกลางคืนเขาจะนอน รอบกองไฟ
นอนรอบกองไฟด้วยอ๋อ
ใช่ เพราะอัวคอกนี้ไม่เหยียบแต่คอกอื่นเขาไม่กล้า เพราะว่าอัวเหยียบ แต่คอกนี้ไม่เหยียบ
อืม เขาน่าจะฝึกมาเนาะ เราน่าจะได้ฝึกวัวของเรามาเนาะ
น่ะ กองนั้นสุมไว้ทางนั้น
ตรงนั้นคือขี้ที่เราจะเอาไป
ที่ที่เราเอาไว้ไปใส่สวนพริก
เขาบอกว่าถ้าขี้วัวเนี่ย ถ้าเอาไปใส่สวนพริกเนี่ย มันจะมีหญ้าเยอะ
ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ฉีดยา แล้วก็คลุมฟาง
อ๋อ ครับผม
มันไม่ขึ้นแล้วคลุมฟาง แล้วพอต้นต้นพริกใหญ่ทีนี้มันก็คลุมวัชพืชของเขาเองโดยธรรมชาติ
ถ้าคลุมฟาง อ๋อ
เราไม่ต้องไปเอาทิ้งเขา
ครับผม แสดงว่าขี้วัวไม่จำเป็นก็ไม่ต้องหมักก็ได้
ใช่
แค่เรารู้วิธีกำจัดมันเนาะ
ใช่
ครับผม ถ้าเกิดว่าขายได้สี่ตัวสามหมื่นบาทเนี่ย คิดว่าพอเป็นไปได้ไหมครับ ในความรู้สึกเรานะ
ก็อยากได้นะคนเลี้ยงวัว
อ๋อ เวลาวัวไม่สบายสังเกตอาการยังไงบ้างครับ
นี่คน สังเกตเขาจะไม่กินหญ้าค่ะ
อืม
ไม่กินหญ้าแล้วก็ไม่ลุก
ไม่ลุก
จะยืนหงอย
อ๋อ
หงอยอยู่งั้นทั้งวันค่ะเราจะไปจับหูดูแล้ว หูเขาจะเย็น
อืม
หูไม่ร้อน
ครับผม อันนี้คือการวัวไม่สบายเนาะ
ค่ะ
แล้วคุณอาจัดการยังไงครับทีนี้
ก็โทรหาปศุสัตว์มาดูให้ค่ะ
มีอาการไหนที่เราดูได้บ้างไหมครับ
ก็จะดูขนาดนั้นแหละค่ะ
อืม ดูเบื้องต้นเนาะ
ค่ะ เบื้องต้นแล้วก็โทรบอกหมออาการเขาก็จะมาจัดยาให้ค่ะแล้วก็ดีขึ้น
ยาให้ครับผม ครับผม ราคาวัวถูกๆทำให้เรารู้สึกท้อใจอะไรบ้างไหมครับนี่
ท้อค่ะ เหนื่อย
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าพอทำได้
ท้อ ท้อทำได้ ก็มาทำมา ก็ทำมาคนเดียวหลายปีแล้ว
กี่ปีแล้ว
สามปีแล้วค่ะ
เลี้ยงคนเดียวสามปี
เลี้ยงคนเดียว ทั้งนาทั้งอัวทั้งคนแก่
อ๋อ ครับผม